ท่านพี่น้องที่ร่วมศรัทธาและอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย เนื่องด้วยความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ให้เราได้ เข้าสู่ในช่วง10วันของเดือนซุลฮิจญะห์ และก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับในเดือนที่12ของเดือนอาหรับซึ่งมีความดีงามมากมายที่เราทุกคนนะครับทราบดีกันอยู่แล้วว่าเดือนนี้ นะครับเป็นเดือนที่มีเกียรติและมีอามันอิบาดะห์และความดีต่างๆมากมายที่เราจะต้องรับทราบและก็รับรู้และก็เน้นย้ำในเรื่องของการปฏิบัติที่เป็นแบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านพี่น้องครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวถึง คุณค่าและความประเสริฐ ในช่วง10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์นบีได้กล่าวว่ามัลอามัลุฟีอายามินอัฟฎอลมินฮามินฟีฮาซิฮิกาลูวะลาจิฮาดกาละวะลาจิฮาดอิลลารจุลุนคอรจะยุคอติรุบินัฟซิวะมาลิฟะลัมยัรญะบิชัย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอามันความดี ในบรรดา10วันเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่มีความประเสริฐ นะครับนั่นหมายถึงว่า บรรดาซอฮาบะห์ก็ถามว่าวะลาจิฮาดถึงแม้ว่าจะเป็นการญิฮาดใช่ไหมท่านรอซูลุลลอฮ์นบีก็บอกว่า ความดีในช่วง10วันสุดท้ายเนี่ย ดียิ่งกว่าประเสริฐยิ่งกว่าการออกไปสู้รบ ยกเว้นบุคคลหนึ่งที่เขาออกไปรบแล้วแล้วเขาเสียชีวิตในสนามรบด้วยกับชีวิตของเขาทรัพย์สินของเขาโดยที่เขาไม่ได้กลับมาเลย แม้กระทั่งทรัพย์สินของเขาที่เขาออกไปรบนี่แหละจึงจะประเสริฐกว่าในช่วง10วันของเดือนซุลฮิจญะห์ ฉะนั้นนี่คือคุณค่าและก็สิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้บอกถึงความประเสริฐ ฉะนั้น อะไรบ้างที่เป็นอามันความดีที่เราสามารถที่จะปฏิบัติได้ นะครับเป็นที่ทราบกันดีว่า สำหรับพี่น้องที่ มีโอกาส นะครับได้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ในปีนี้ นั่นคือสิ่งหนึ่งที่เป็นภารกิจอันยิ่งใหญ่ สำหรับพี่น้องที่เขามีความสามารถทางด้านร่างกายและทรัพย์สิน นะครับที่จะต้องตอบรับ นะครับในรงกฎของอิสลามประการที่5นั่นก็คือการทำฮัจญ์ ฉะนั้น ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามัลฮัจญะลิลละห์ ฟะลัมยัรฟุสวะลัมยับสุกรอญะอะกะยอมินวะลาดัตฮุอุมมุ ใครที่ไปทำฮัจญ์เพื่ออัลลอฮ์ นะครับ คนที่เขา ได้เดินทางไปทำฮัจญ์หรือกำลังจะเดินทาง นะครับแล้วการทำฮัจญ์ของเขาเนี่ยเพื่ออัลลอฮฺตะอาลา และในระหว่างที่เขาทำฮัจญ์นั้น เขาไม่ได้พูดจา หยาบคายลามกหรือการใช้คำพูดที่เป็นบาป นะครับสิ่งที่น่ารังเกียจต่างๆถ้าหากว่าการปฏิบัติของเขาตลอดการใช้ชีวิต ในการทำฮัจญ์ นะครับแล้วเขาไม่ได้กระทำในสิ่งที่เป็นบาปหรือการเคี่ยวพาราสีในเรื่องของสตรีเพศ เขาก็จะเปรียบเสมือนกับคนคนหนึ่งกลับมาในสภาพที่ขาวบริสุทธิ์เหมือนเด็กที่เพิ่งคลอดใหม่ อันนี้คือคุณค่า และความดีงาม นะครับสำหรับคนที่เขาทำฮัจญ์ นะครับและก็จะเป็นหนึ่งในเครื่องหมายของฮัจญุนมับรูร ท่านพี่น้องที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย และสำหรับบุคคลที่ไม่มีโอกาสในการเดินทาง ไปประกอบพิธีฮัจญ์ สิ่งที่เป็นแบบฉบับ นะครับประการที่หนึ่งเลยนั่นก็คือการกล่าวตักบีรให้มากๆเมื่อเราทราบข่าว การเห็นชันเสี้ยว ของเดือนซุลฮิจญะห์ สิ่งหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปฏิบัติเอาไว้คือการกล่าว ตักบีรการกล่าวซิกรุลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮุอักบัรให้มากๆเพราะว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า มามินอายามินอะอซะมุอินดัลลอฮ์วะลาอะฮับบุอิลัยฮิมินัลอามัลฟีฮินนะมินฮาซิฮิลอายาม นะครับมินฮาซิฮิลอายามินอัชฟักซิรูฟีฮินนะมินัตตะฮลีนวัตตักบีรวัตตะฮมีด ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ไม่มีวันใดที่เป็นบรรดาวันต่างๆที่มีความยิ่งใหญ่ ที่มีเกียรตินะที่อัลลอฮ์เป็นที่รักยิ่งในเรื่องของการปฏิบัติคุณงามความดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง10วันสุด10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ และนบีบอกว่าจงทำให้มาก นะครับจากสิ่งที่เป็นกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นะครับการกล่าวอัลลอฮุอักบัร การกล่าวซุบฮานัลลอฮ์ นะครับ แล้วก็ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับบรรดาซอฮาบะห์ต่างๆนะครับท่านอิบนุอุมัรท่านอบูฮุรอยเราะห์บอกว่า ยัครุจานีอิลัสซูกีฟีอายามินอัชยุกับบิรอนีวะยุกับบิรุนนาซิบิตักบีริฮิมานะครับ บรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อเข้าสู่ในช่วง10วันของเดือนซุลฮิจญะห์นะครับ พวกเขาเหล่านั้นนะครับออกไปยังตลาด นะครับแล้วก็ได้ทำการกล่าวตักบีร และเมื่อผู้คนได้ยินการกล่าวตักบีรพวกเขาเหล่านั้นก็ได้ กล่าวตักบีร นะครับนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นแบบฉบับของอิสลามที่ส่งเสริมให้เราได้กล่าวสรรเสริญต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆอัลลอฮฺบอกว่า วะยัซกุรุสมัลลอฮิฟีอายามิมมะลูมาต นะครับจงรำลึกถึงอัลลอฮฺพระนามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันที่รู้กัน อายามินมะลูมาต ท่านอับดุลลาห์บินอับบาสได้อธิบายในหนังสือของอิบนุกะซีรบอกว่าคำว่าอายามิน มะลูมาตนั้นหมายถึงวันที่1จนถึงวันที่13ซุลฮิจญะห์ นะครับฉะนั้น บรรดานักวิชาการก็ได้แบ่งในเรื่องของการกล่าวตักบีรออกเป็น2ประเภท นะครับ ประเภทที่1ที่เราเรียกว่าการกล่าวตักบีรมุตลักโดยทั่วไป คือเราสามารถที่จะกล่าวตักบีร นะครับเมื่อมีการรับทราบข่าวเห็นชั้นเสี้ยว นะครับตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่13ซุลฮิจญะห์ นะครับอันนี้ก็เรียกว่าการกล่าวตักบีรโดยทั่วไป และการกล่าวตักบีรแบบมุกัยยัด นักวิชาการบอกว่าการกล่าวตักบีรแบบมุกัยยัดแบบเฉพาะเจาะจงนั้นนะครับก็คือเริ่ม ละหมาดซุบฮีหลังจากละหมาดซุบฮีตั้งแต่วันอาราฟะห์วันที่9เรื่อยไปจนถึงวันที่13เวลาอัสรีของอายามุตัชรีก นะครับก็แบ่งออกเป็น2ประเภทนะครับเราก็สามารถที่จะกล่าวตักบีรแบบโดยทั่วไปตั้งแต่วันที่1นะครับจนถึงเวลาอัสรีของวันที่13ของอายาม ของซุลฮิจญะห์ นะครับแล้วก็การกล่าวตักบีรแบบเฉพาะก็คือที่เรามักจะปฏิบัติกันหลังจากละหมาดฟัรดู5เวลาก็คือหลังจากละหมาดซุบฮีของวันอาราฟะห์ นะครับเรื่อยไปจนถึงอัสรีในวันที่13ของเดือนซุลฮิจญะห์ที่เราเรียกว่าอายามุตัชรีกก็คือวันที่11นะครับวันที่12วันที่13นะครับนี่ก็คือในเรื่องของการกล่าวตักบีรการกล่าวสรรเสริญต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และในเรื่องของอามัลความดีที่เป็น สิ่งที่เราไม่ควรที่จะละเลยเลยนั่นก็คือการถือศีลอด สำหรับผู้ที่ไม่มีความสามารถหรือว่าไม่ได้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์นะครับสำหรับคนที่ไปทำฮัจญ์นั้น ถือว่าเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจที่เขานั้นจะถือศีลอดในวันอาราฟะห์เพราะว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้ถือในวันอาราฟะห์ นะครับจะใช้ร่างกายแรงที่จะทำการขอดุอาในวันอาราฟะห์ และสำหรับคนที่ไม่มีโอกาสนะครับไม่ได้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์สิ่งที่เป็นแบบฉบับของท่านนบีคือการถือศีลอดในวันที่9วันอาราฟะห์เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ซิยามุยอมิอาราฟะห์อะห์ตะซิบุอะลัลลอฮิอัยยุกัฟฟิรัสซะนะอัลลตีกับละวะสนะอัลลตีบะดะนบีบอกว่าการถือศีลอด ในวันที่9วันอาราฟะห์เนี่ยนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลบล้างความผิดของเขา1ปีที่ผ่านมาและอีก1ปีหลังจากนี้ นะครับ นั่นหมายถึงว่าเมื่อเราถือศีลอด1วัน นะครับในวันอาราฟะห์ เราก็จะได้รับการลบล้างจากความผิดถึง2ปีด้วยกัน นะครับ1ปีที่ผ่านมาและก็ปีที่จะมาถึง นี่คือคุณค่าที่เราไม่ควรที่จะละเลยนะครับบอกภรรยาลูกหลานครอบครัวนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นบวชสุนนะห์ นะครับแต่เป็นคุณค่าและความดีงามที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกให้เรา ได้ถือศีลอด และประการสุดท้ายท่านพี่น้องครับที่เป็นอีกหนึ่งประการที่เป็น เอกลักษณ์ของอิสลาม นะครับเป็นชีอาร์นะครับเป็นเครื่องหมายหนึ่งที่จะทำให้เรานั้นได้ใกล้ชิดต่ออัลเลาะห์และบ่งชี้ว่าคนคนนั้น มีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์คือการทำกรุบานที่เราเรียกว่าอุดฮิยะห์นะครับหรือกรุบานนั่นเอง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ใช้ชีวิตอยู่ที่นครมักกะห์เป็นระยะเวลา10ปี ท่านนบีไม่เคยละทิ้ง ในเรื่องของการทำอุดฮิยะห์ทำกรุบานเลยฉะนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหะดีษบทหนึ่งพี่น้องครับได้กล่าวว่า ดะฮันรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบิกับชัยนิอัมละไอนิอักรนัยนบีเนี่ยได้ทำกรุบานด้วยกับแกะ2ตัวสีเทาที่มีเขาสองข้าง นะครับแล้วก็มีรายงานว่า วะนะฮันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบิยะดิฮิซะบะอะบุดนินกิยามันวะดะฮะบินมะดีนะติบิกับชัยนิอัมละไอนิอักรนัยนบีเนี่ยได้ทำการเชือดอูฐในสภาพที่ท่านนบียืน นะครับอูฐตัวนี้เนี่ยนะครับหมายถึงว่าสัตว์สี่เท้าที่เป็นวัวหรือเป็นอูฐเนี่ย นะครับจะแบ่งเป็น7ส่วนด้วยกันนะครับท่านนบีก็ได้เชือดด้วยกับมือของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเอง ท่านพี่น้องที่ มีโอกาสมีความสามารถนะครับ นี่คือประการที่มีความสำคัญที่อยากจะให้เราทั้งหลายนั้นช่วยกันส่งเสริม ในครัวเรือน นะครับอย่างน้อยมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่บ่งชี้ถึงความยำเกรง1ปีนะครับ หนึ่งส่วนที่เป็น 4,500 หรือ 5,000 นั้น นะครับเป็นส่วนหนึ่งที่เราสามารถที่จะขอบคุณต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้จากตัวของเราและเป็นการช่วยเหลือจุนเจือสังคมคนยากไร้นะครับและการสร้างความรักให้เกิดขึ้นในกับเครือญาติทั้งหลาย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวตำหนิ กับคนที่มีความสามารถ มีสตังค์แล้วไม่ทำนบีบอกว่ามันกานะละฮูซาอะตุน วะลัมยุดฮีฟะลายักรบันนะมุศ็อลลานะนบีบอกว่าใครที่มีความสามารถ คำว่าสามารถตรงนี้คือมีสตังค์ หรือบางนักวิชาการบอกว่าเขามีทรัพย์ที่ครอบครองที่สามารถที่จะจ่ายซะกาตได้แล้วเขาไม่ทำกรุบานนบีบอกว่าอย่าได้เข้าไปใกล้ ที่มุศ็อลลา หะดีษตรงนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไม่ได้ห้ามคนที่จะไปละหมาด ไม่ใช่ว่าฟังหะดีษนี้แล้วบอกว่าฉันไม่ทำกุรบานและฉันจะไม่ไปมุศลาไม่ละหมาดอีดไม่ใช่ แต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต้องการที่จะตำหนิกับบุคคลที่เขามีสตังค์มีความสามารถ ที่จะไม่ควรที่จะไปร่วมแสดงความยินดี ไปการกล่าวตักบีรในวันนั้นเพราะว่าเขาไม่รู้จักที่จะขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับด้วยกับความตระหนี่ของเขาท่านนบีบอกว่าอย่าได้เข้าไปใกล้ ที่ละหมาด นะครับนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ตำหนิกับบุคคลที่เขามีความสามารถแล้วเขาไม่ทำกุรบาน ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับ เมื่อเรามีโอกาสและก็ได้ทำกุรบาน นะครับสิ่งที่เป็นสุนนะห์แบบฉบับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือการงดละเว้นจากการตัดเล็บตัดผมสำหรับผู้ที่ทำกุรบานเมื่อเขาทราบข่าวการเห็นจันเสี้ยวนบีบอกว่ามันกานะละฮูซิบฮุนยัซบะอูฮูฟะอิซาอุฮิลลัลฮิลาลซิลฮิจญะ นะครับฟะลายะคุซันนะมินชะอาริฮิวะลาอัศฟาริฮิชัยอะฮัตตายุดฮิยะ เมื่อคนหนึ่งคนใดนะครับเมื่อใครก็ตามที่เขาต้องการจะเชือดกุรบาน นะครับเมื่อมีการทราบข่าวการเห็นจันเสี้ยวในการเข้าสู่เดือนซุลฮิจญะห์เนี่ย ก็จงงดละเว้นจากการตัดผมและตัดเล็บจนกว่าจะมีการเชือด กุรบาน นะครับจนกว่าจะมีการเชือดกุรบานก็คือถ้าเราเนียดตั้งแต่วันที่หนึ่งเราก็งดตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงการเชือดกุรบานของเรานะครับอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ ส่งเสริม นะครับให้กับผู้ที่มีเจตนาที่จะทำกุรบานนะครับเพราะว่าเราก็ได้มีส่วนร่วม กับบรรดาคนฮัจญีทั้งหลายที่เขาไปทำฮัจญ์เพราะว่าคนฮัจญีเนี่ย เวลาเขาจะทำกุรบานเวลาเขาเนียดทำอุมเราะห์เนียดทำฮัจญ์เนี่ย พวกเขาเหล่านี้ก็จะต้องงดละเว้นจากการตัดเล็บตัดผมเช่นเดียวกันนะครับเราอยู่ที่นี่เราไม่ได้ไปทำฮัจญ์เราก็มีส่วนร่วมกับบรรดาคนฮัจญีในการกล่าวตักบีรในการงดละเว้นจากการตัดเล็บตัดผมพี่น้องที่เคยเดินทางไปทำฮัจญ์หรืออุมเราะห์ก็คงจะทราบดีว่าเมื่อเราทำการเนียดลับบัยกะอุมเราะตันลับบัยกะฮัจญันเนี่ยเวลาถึงจุดเนียดทุกอย่างที่เป็นข้อห้ามไม่ว่าจะเป็นน้ำหอมการตัดผมตัดเล็บก็จะเป็นข้อห้ามจนกว่าพวกเขาเหล่านั้นจะเสร็จสิ้นภารกิจในเรื่องของอุมเราะห์หรือฮัจญ์นะครับอันนี้เราก็ มีส่วนร่วมนะครับกับพวกเขาอันเนื่องมาจากว่าเราเหล่านั้นได้ทำการเชือดสัตว์กุรบันนะครับเราก็จะต้องงดละเว้นจากสิ่งเหล่านี้พี่น้องที่อีมานและที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย นะครับเมื่อเรามีโอกาสในการ ใช้ชีวิตอยู่ในช่วง10วัน ที่มีความประเสริฐนะครับก็อยากจะให้เราตักตวง นะครับโดยการทำอามันความดีการกล่าวตักบีรการซอดาเกาะห์ ช่วยเหลือกันในสิ่งที่เป็นความดีนะครับส่งเสริมกันนะครับอย่างน้อยครอบครัวหนึ่งนะครับที่มีความสามารถก็1ส่วน1กุรบันนะครับก็จะเป็นการสร้างอามันความดีนะครับความบารอกัตที่จะเกิดขึ้นในครอบครัวของเรานะครับแน่นอนว่า ระยะเวลา1ปีนะครับ เงิน 5,000 บาทเนี่ยนะครับคงจะไม่เกินความสามารถ ของพี่น้องนะครับแต่เชคมูฮัมหมัดบินอุซัยมีนบอกว่า สมควรที่คนมีความสามารถนะครับ ใน1ปีเนี่ยนะครับที่จะทำกรุบาน 1ครั้งนะครับนี่คือสำหรับบุคคลที่ก็มีความสามารถนะครับแล้วก็แน่นอนว่า อยากจะให้เราทั้งหลายนั้นได้ร่วมกันนะครับในสิ่งที่เป็นความดีงามและแบบฉบับตั้งแต่ท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามนะครับและสิ่งเหล่านี้ก็เป็นมรดกมาจากท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ให้เราทุกคนทั้งหลายนั้นพยายามรักษาสิ่งที่เป็นแบบฉบับสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม